สำหรับน้องแมวคนนี้นะครับที่มาฝังเข็มเนี่ยคือเริ่มจากเขามีปัญหามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณโคนหางนะพอมีการบาดเจ็บที่บริเวณโคนหางเนี่ยก็ทำให้เกิดความเสียหายของเส้นประสาทที่บริเวณนั้น แล้วก็ทำให้เกิดอาการเจ็บปวดเรื้อรังนะครับทีนี้การรักษาทางยาก็ช่วยเขาได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่าพอหยุดยาปุ๊บอาการมันก็จะกลับมาอีก เขาก็เลยใช้วิธีการฝังเข็มเพื่อลดอาการเจ็บปวด แล้วก็ฟื้นฟูเนื้อเยื่อของระบบประสาทนะครับก็จะเห็นว่าเวลาที่เราฝังเนี่ยเราก็จะทำการฝังไล่ตั้งแต่บริเวณหลัง ซึ่งจุดฝังเข็มในแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็น indication ที่แตกต่างกันว่าจุดเนี้ยใช้เพื่อหวังผลในการรักษาเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ในกรณีของการลดปวดเนี่ยถ้าจำหลักง่ายๆ ก็คือปวดบริเวณไหนก็เราก็จะฝังในบริเวณนั้นนะครับก็จะเห็นว่าในรายนี้เราก็จะทำการฝังบริเวณคร่อมบริเวณโคนหางนะครับบริเวณที่เขามีการเจ็บปวด ซึ่งสำหรับคนนี้การตอบสนองในการรักษาถือว่าดีมากเลย เพราะว่าในช่วงนี้เขาทำการฝังเข็มแค่ประมาณทุก สี่ถึงหก สัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งแค่นั้นเองโดยที่ เขาเองไม่จำเป็นต้องกินยาลดปวดใดๆแล้วนะครับก็ทำให้เจ้าของเนี่ยก็สะดวกมากขึ้นเพราะว่าเขาก็ป้อนยายาก แล้วก็น้องแมวก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ต้องทนต่ออาการเจ็บปวดเรื้อรังที่บริเวณโคนหาง ซึ่งเวลาปวดทีถ้าเกิดอาการเยอะๆเนี่ยเขาจะแสดงอาการโดยการกัดหางตัวเอง ก็จะมีผลพวงจากการเป็นแผลที่กัดหางเพิ่มขึ้นมาอีก